รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมครูจิมมี่ถกลพัฒน์รัตดาสิริพรกับรายการอาชีพออนไลน์ชุดก้าวสู่ความสำเร็จด้วยพลังตัวเลขนะครับ รายการนี้ครับจะพาคุณผู้ชมเข้าไปรู้จักกับศาสตร์พลังตัวเลข โดยเฉพาะ ศาสตร์พลังตัวเลขเบอร์มือถือนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายการนี้จุดประสงค์หลักของเราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนำความรู้ในเรื่องของศาสตร์พลังตัวเลขไปประกอบอาชีพได้นะครับจากประสบการณ์การสอนของผมมาหลายปีมากละนะครับ คนที่มาเรียนรู้ความรู้เรื่องของศาสตร์พลังตัวเลขเบอร์มือถือไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะฮะบางคนก็ไปทำนายเบอร์นะครับแล้วก็เก็บเงินค่าทำนายนะครับบางคนไลฟ์ใน Facebook เลยครับแล้วก็ ทำนายเบอร์แล้วก็ขายเบอร์ มงคลนะครับก็รายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับบางคนปลดหนี้ปลดสินได้หลายล้านบางคนซื้อบ้านซื้อรถนะครับส่งลูกเรียนได้สบายๆนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมตั้งใจ ดูความรู้ที่ผมจะสอนนะครับและนำไป ประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับทีนี้ใครที่มีคำถามนะครับที่อยากจะถามคุยกับคุณครูก็ ส่งคำถามมาที่ Line @supernumber ใส่ at sign ข้างหน้าแล้วก็พิมพ์คำว่า supernumber เข้าไปใน Line แอดนะครับก็จะแล้วก็ทิ้งคำถามไว้นะฮะเดี๋ยวคุณครูว่างจะเข้าไปดูนะครับแล้วก็จะไปตอบคำถามให้นะฮะหรือดึงคำถามที่น่าสนใจเข้ามาในรายการ ในครั้งต่อๆไปนะครับทีนี้เรามา เรียนรู้กันต่อกันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครอยากจะรู้หรือทำนายเบอร์ของตัวเองหรืออยากจะรู้ความหมายของเบอร์ตัวเองหรือคนรอบข้างนะครับและยังทำนายไม่เป็นก็เข้าไปในเว็บไซต์ของครูได้นะครับชื่อเว็บไซต์ www.supernumber.co.th นะครับกรอกเบอร์เข้าไปปุ๊บแล้วก็กดคำว่าวิเคราะห์เบอร์นะฮะเบอร์ก็จะขึ้นมา ความหมายของเบอร์ที่เราใช้อยู่ก็จะขึ้นมาอันนี้เน้นย้ำเลยว่า มั่นใจเลยว่าตรงและแม่นยำเกิน 95% นะครับก็ใครอยากจะทดลองในการเข้าไปวิเคราะห์เบอร์ก็เข้าไปได้ในเว็บไซต์ของครูนะครับหรือ ใครมีคำถามนะครับอยากจะคุยกับคุณครูก็เข้าไปใน Line @supernumber ใส่ at ข้างหน้าแล้วพิมพ์คำว่า super number S U P E R N U M B E R นะครับแล้วก็ไปทิ้งคำถามไว้หรือไป พูดคุยกันได้นะครับใน Line แอดนะครับว่างจะเข้าไปตอบเนาะนะครับ ทีนี้มาทบทวนความรู้กัน ต่อจากครั้งก่อนๆนะครับนะฮะ เรารู้ตำแหน่งแล้วครับในเบอร์โทรศัพท์นะครับเราเรียนรู้ในเรื่องของคู่มิตรคู่สมพลหรือคู่ตัวเลขต่างๆมาละนะครับในเบอร์โทรศัพท์มือถือเรามี7ตัวนะครับ3ตัวหน้าเนี่ยครับเป็น081 089ครูก็จะให้เป็น XXX ไว้นะครับแล้ว A B C D E F G เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวเลข7ตัวในเบอร์โทรศัพท์เรา ครูเน้นย้ำนะครับว่าตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์มือถือดูจากข้างหลังสุดก็คือขวามือสุดนั่นคือตัวแรกนะครับคือตำแหน่ง G นะครับไล่มาจนถึงในตำแหน่ง A นะครับแล้วเราเนี่ยจะดูเบอร์เป็นคู่ๆนะครับ อย่างคู่ที่1ก็คือ F กับ G นี่คือคู่ที่1นะครับ คู่ที่2ก็คือ E กับ F นะครับเป็นคู่ที่2นะฮะ คู่ที่3ก็คือ D กับ E เป็นคู่ที่3นะครับคู่ที่4ก็คือ C กับ D นะฮะ นะครับคู่ที่5ก็คือ B กับ C นะครับคู่ที่6ก็คือ A กับ B นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเบอร์โทรศัพท์เรา7ตัวนะครับเราจะแบ่งเป็นคู่ๆได้ทั้งหมด6คู่นะครับโดยคุณครูเอาคู่ที่1ไปไว้ที่ ตำแหน่งหลังสุดนะครับคือ2ตัวท้าย ของเบอร์โทรศัพท์เราอันนี้เน้นย้ำเลยครับว่าอันนี้คือสำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งหลังสุดก็คือตำแหน่งที่1ไล่มาเป็นคู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5แล้วก็คู่ที่6นะครับอันนี้วิธีการดูแบบ ก็ให้ดูตามนี้นะครับเอาคู่ที่1ไปไว้ด้านหลังสุดนะครับคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5คู่ที่6แล้วก็คู่ที่7นะครับทีนี้ในตัวเลข7ตัวเราบอกแล้วว่าเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด6คู่นะครับทีนี้ใน6คู่เนี่ย ครูจะแบ่งเป็น3ชุดชุดที่1ก็คือ3ตัวหลังสุดก็คือตำแหน่ง E F แล้วก็ G นะครับอันนี้เป็นชุดที่1นะครับ นะฮะชุดที่2นะครับก็คือตำแหน่ง C D แล้วก็ E นะครับอยู่ตรงกลางเป็นชุดที่2นะครับส่วนชุดที่3นะครับก็ตำแหน่ง A B แล้วก็ C นะครับเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับว่าในเบอร์โทรศัพท์เรา7ตัวนะครับเราจะดูจากตัวท้ายสุดนะครับในเป็นตัวที่1และไล่ลงมาถึงตัวแรกนะครับใน7ตัวนะครับแล้วก็แบ่งเป็นคู่ๆนะครับคือคู่ที่1ก็คือตำแหน่งท้ายสุดนะครับคือ F กับ G นะครับแล้วก็ E กับ F แล้วก็ D กับ E แล้วก็ C กับ D นะครับก็ไล่มาถึงข้างหน้านะครับแล้วก็แบ่งเป็น3ชุดนะครับชุดหนึ่งจะมี3ตัวนะครับชุดหนึ่งจะมี3ตัวนะครับ ขอพูดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าพอแบ่งเป็น3ชุดแล้วอย่างที่เราเรียนกันในครั้งก่อนว่า ในชุดที่3เนี่ยครับมันอยู่ด้านนอกสุดมันเป็นอิทธิพลภายนอกที่ดึงดูดเข้ามานะครับหาผู้ที่ใช้เบอร์ นะครับส่วน3ตัวหลังนะครับ ในชุดที่1นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอิทธิพลของตัวตนของเรานะครับนะฮะส่วนตรงกลางคือชุดที่2จะเป็นตัวเชื่อมในสิ่งที่ข้างนอกกับตัวตนของผู้ใช้เบอร์นั้น นะครับ ครูก็จะแบ่งเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ในตารางนะครับตารางคู่เลขดีเลขเสียนะครับในโซนสีแดงทั้งหมดถือว่าเป็นเลขอันตรายนะครับถือว่าเป็นเลขอันตรายซึ่งในตารางสีแดงเนี่ยนะครับเราจะมีทั้งคู่ที่เป็นคู่ศัตรูกันนะฮะในทางโหราศาสตร์ด้วยกับคู่ที่ไม่ควรจะมีในเบอร์มือถือสังเกตเห็นว่าถ้ามีเลขศูนย์อยู่เราตัดทิ้งไปเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเลขศูนย์คือดาวมฤตยูเนี่ยมันจะดีสำหรับบางอาชีพนะฮะมันจะดีสำหรับบางอาชีพยกตัวอย่างเช่นพวก หมอดูนะฮะ พวกนักสืบนะครับหรือตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอาชีพส่วนใหญ่แล้วไม่ควรจะมีตัวเลขศูนย์อยู่นะครับแล้วที่สำคัญคือศูนย์เนี่ยมันก่อโรค นะครับศูนย์เนี่ยไปประกบกับเลขอะไรมันก่อโรคได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงซะนะครับไอ้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เอามาเป็นอาชีพเราอาจอยากจะดูเบอร์มงคลให้กับตัวเองนะครับก็พยายามเลือกคู่ตัวเลขใน6คู่ครับไม่ให้มีเลขสีแดงอยู่ นะครับให้เลือกแต่เลขสีเขียวนะครับนะฮะก็ดูตามตารางนี้ได้เลยนะครับงั้นใครที่ดูอยู่ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายตารางนี้ไว้ก็ได้นะครับว่า ถ้าเราจะเลือกเบอร์โทรศัพท์มือถืออย่างหยาบๆเลยที่มันไม่เป็นอันตรายต่อ ตัวเรานะครับก็ให้เอาแต่เลขที่เป็นคู่ที่เป็นสีเขียว นะครับอันนี้ก็อยากจะให้จำไว้ก็ทำมาให้เพื่อดูได้ง่ายขึ้นนะครับในการหาตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะฮะ ทีนี้มาดูกันว่ากลุ่มตัวเลขที่ก่อโรคภัยไข้เจ็บกับเรานะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มตัวเลขอย่างนี้มีโอกาสในการเกิดโรคต่างๆคือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อย่างคำพระเขาว่าไว้ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีตัวเลขที่ก่อโรคเรา ก็จะทำการงานได้ไม่ดีถูกไหมมันเนี่ยถ้าใครมีอยู่ก็ให้ระวังไว้ว่าจะมีโอกาสก่อโรคได้เรามาดูกันนะครับ ส่วนมากที่คนที่มีตัวเลขกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับก็จะมีเลข0770นะฮะ37 73 77นะครับหรือถ้าเป็นเลข3ตัวเนี่ยก็จะเป็นเลข070 073 307 373 703 730 737พวกนี้ ทีนี้เน้นย้ำเลยว่าถ้าเกิดมีตัวเลข3773แล้วมันเบิ้ลๆอย่างเช่น373หรือ737แบบเนี้ย โอกาสที่จะเป็นโรคข้อกระดูกไม่พอนะครับยังมีโรคที่ ตรวจไม่พบอีกคือซ่อนอยู่หลบซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มี3773อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่โรคข้อกระดูกอย่างเดียวนะฮะบางทีเนี่ยมันมีโรคอื่นซ่อนอยู่ที่หาไม่เจอ นะครับอย่างเช่นว่าสมมติว่าปวดหัวเนี่ย ไปหาคุณหมอก็จะหาสาเหตุของการปวดหัวไม่เจอว่ามันปวดเพราะอะไร นะครับหรือบางคนเจ็บหน่วงในช่องท้องก็ไปหาสาเหตุไม่เจอว่าเป็น โรคอะไรนะการตรวจวิเคราะห์โรคก็จะยากขึ้น นะครับมันเนี่ยใครที่มีตัวเลขกลุ่มพวกนี้อยู่7007 3777อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคข้อกระดูกและโรคที่หาสาเหตุของโรคไม่เจอเพราะฉะนั้นใครมีกลุ่มตัวเลขพวกนี้ดูแล้วก็เปลี่ยนซะถ้าเปลี่ยนได้รีบเปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับ โรคที่เกี่ยวกับช่องปากฟันแล้วก็ระบบย่อยอาหารนะครับก็จะมีกลุ่มตัวเลข0440นะครับ1331นะครับ3443 4884แล้วก็5885นะครับส่วนถ้าเราแยกย่อยเนี่ยครับ3443เนี่ยส่วนมากจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับปากและฟัน นะครับแล้วก็หลอดอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มี3443เนี่ยครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเช่น เหงือกอักเสบง่ายกินอะไรก็ร้อนในง่ายนะฮะ ฟันผุง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ส่วนตัวเลข8448กับ8558อันนี้เน้นเรื่องลมในช่องท้องพวกกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีตัวเลขอย่าง34แล้วต่อด้วย8อย่างเงี้ยครับเป็นเช่น348บอกได้เลยว่าเป็นกระเพาะและกรดไหลย้อนแน่นอน นะฮะ เป็นกระเพาะกับกรดไหลย้อนแน่นอน นะครับ8558ก็กระเพาะอาหารชัดเจน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของลมในช่องท้องกับเรื่องของอาหารไม่ย่อย นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามี1331เข้าไปด้วยกับ8558หรือ4884ต้องระวังการผ่าตัดระบบทางเดินอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเพาะอาจจะเป็นแผลเยอะแล้วต้องผ่าตัด นะครับเพราะว่า1331มันเป็นเลขของการผ่าตัดด้วย นะฮะนอกจากเรื่องของปากและฟันกับระบบย่อยอาหารแล้วนะฮะก็จะมีโอกาสการผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมี1331แล้วต่อด้วย84หรือ85อย่างเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องการผ่าตัด ในระบบทางเดินอาหารพวกกระเพาะเป็นแผลหรืออาจจะเป็นกระเพาะเป็นแผลเยอะครับอันนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นใครมีก็เอามันออกซะเปลี่ยนเบอร์ซะนะครับแล้วก็จะอาการจะเบาลงนะฮะ ต่อมาโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาท วิตกกังวลแล้วก็นอนไม่หลับ รวมไปถึงโรคซึมเศร้าด้วยนะครับต้องระวังตอนนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเลข 03 30 80 08 1221 นะครับ1771 8118 2772 4774 5775 พวกนี้จะมีโอกาสนอนไม่หลับสูง นะฮะ เกิดโอกาสนอนไม่หลับเป็นโรควิตกกังวลง่ายนะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะหรือคิดไม่จบนะครับคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำซากซ้ำซากอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่มีกลุ่มตัวเลขเหล่านี้ต้องระวังนะฮะแล้วก็คนที่มีอย่างศูนย์ว่า8008เป็นโรควิตกกังวลง่ายไม่พอยังมีโอกาสเป็นเกี่ยวกับเรื่องของซีสต์หรือเนื้องอกในระบบต่างๆของร่างกายได้ นะครับหรือมีโอกาสเป็นโลหิตเป็นพิษได้คนที่มี0880นะครับนอกจากความเป็นวิตกกังวลหรือนอนไม่หลับแล้วยังมีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตได้เช่นกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเอามันออกซะนะครับส่วน ตัวเลขที่อย่าง17 1771หรือ2772พวกนี้จะเป็นโรควิตกกังวลง่ายนะครับมีโอกาสนอนไม่หลับสูง นะฮะ ต่อมาเป็นโรคที่เกี่ยวกับสายตานะครับ โรคที่เกี่ยวกับสายตาเนี่ย เน้นย้ำที่เลข01กับ10อันนี้ชัดเพราะนั้นใครที่มี1001อยู่ในเบอร์มือถือก็จะมีโอกาสเป็นโรคที่เกี่ยวกับสายตานะครับ03 30 50 05ก็มีโอกาสได้แต่น้อยกว่า1001นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มี1001ต้องไปตรวจเลยอาจจะเป็นต้อลมต้อกระจกท่อน้ำตาตันนะครับ โรคที่เกี่ยวกับสายตานะฮะหรือบางคนถ้าเป็นสายตาสั้นหรือสายตายาวก็จะยาวหรือสั้นเร็วกว่าปกตินะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับอายุนะฮะบางทีบางคนมีอายุยังน้อยอยู่แล้วมี1331อยู่ในเบอร์ก็ หรือ1001อยู่ในเบอร์ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะครับถ้าเกิดว่า01ไปเจอกับเลข3นะครับอย่างเช่น103หรือ301เนี่ยต้องระวังการผ่าตัดที่ตา นะฮะต้องระวังเลยนะครับอันนี้เน้นเลยว่าต้องระวัง เพราะฉะนั้นคนที่มีกลุ่มตัวเลขเหล่านี้ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับสายตา นะครับ ต่อมาโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทรวงอกคือช่องอกนะฮะ นะครับเกี่ยวกับช่องอกก็จะมีตัวเลข 0440 นะครับ 1881 2552 นะครับ ที่บอกว่าโรคทรวงอกเนี่ยรวมถึงปอดแล้วก็หัวใจด้วยนะครับอย่าง 2552 เนี่ยเน้นที่หัวใจเลยฮะเพราะฉะนั้นคนที่มี 2552 อยู่ในเบอร์มือถือ จะมีโอกาสเป็นการเต้นของหัวใจที่ผิดปกตินะครับ หรือหลอดเลือดหัวใจอุดตัน เน้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้น2กับ5เนี่ยจะเป็นโรคนี้เลยนะครับส่วน 1881 กับ 0440 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ นะครับถ้า 1881 เนี่ยอาจจะเป็นในโรคเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดในปอดอุดตัน อะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะแต่ 0440 จะเป็นเรื่องภูมิแพ้อากาศหรือระบบทางเดินหายใจมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีกลุ่มตัวเลข 0440 1881 2552 ก็ต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับทรวงอกนะในช่องอกดีกว่าต้องใช้คำว่าช่องอกนะครับก็คือปอดและหัวใจเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอยู่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเบอร์ก็อิทธิพลของตัวเลขก็ทำให้ก่อโรคพวกนี้ ก็ให้ระวังตัวเองด้วยเช่นเวลานอนก็ให้หน้าอกอุ่นๆไว้หรือมีผ้าพันคอ ก็จะช่วยลดอาการในเรื่องของการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ นะครับแต่แนะนำว่า ถ้าเหมือนมีกลุ่มตัวเลข 0440 1881 2552 อยู่เอามันออกเถอะนะครับเพราะฉะนั้นอาการของโรคก็จะดีขึ้นนะฮะ ต่อมาโรคภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้ก็จะอยู่ในกลุ่มตัวเลข 0220 0440 0660 นะครับพวกนี้ เวลาอากาศเกสรดอกไม้อะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้เรามีการระคายเคืองต่อจมูกนะครับ ต่อจมูกโดยเฉพาะเรื่องของภูมิแพ้อากาศ หรือบางคนเนี่ยนะครับมี 0440 กับ 0660 เนี่ยก็จะมีโอกาสแพ้อาหารด้วยอาหารเป็นพิษง่าย นะครับ บางคนเนี่ยนะครับไม่เคยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของแพ้พวกอาหารเลยแต่พอไปเปลี่ยนเลขมาแล้วมี 0440 หรือ 0660 ปุ๊บ ปรากฏไปกินกุ้งสักตัวหนึ่งเป็นเรื่องเลย นะฮะเป็นเรื่องเลยก็คือแพ้กุ้งขึ้นมาโดยทันทีก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีกลุ่มตัวเลขพวกนี้อยู่ 0220 0440 0660 ก็ต้องระวังเรื่องของภูมิแพ้อากาศหรือภูมิแพ้อาหารด้วยนะครับ แต่ 0660 เนี่ยเน้นอีกนิดนึงถ้าผู้ชายมี 0660 ต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชายเช่นถ้าอายุเกิน 50 แล้วมี 0660 ก็ต้องระวังเรื่องต่อมลูกหมากโตหรือมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องของเต้านมแล้วก็ รังไข่หรือไม่ก็มดลูกนะครับ อันนี้เพิ่มให้นิดหนึ่งนะฮะ ต่อมาโรคที่เกี่ยวกับพิษสุราเรื้อรังหรือระบบไหลเวียนโลหิตนะครับพวกนี้ก็จะมีกลุ่มตัวเลขอะไรครับ0880นะครับ2552นะฮะ3883 6886แล้วก็88ทีนี้ครูเนี่ยเอา2552ไปเพราะว่าระบบไหลเวียนโลหิตมักจะมีผลกระทบต่อหัวใจ นะครับแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า2552เนี่ยเน้นที่หัวใจ นะครับแต่ระบบการสูบฉีดหัวใจก็จะมีผลต่อระบบไหลเวียนโลหิต เช่นกัน นั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมี2552อยู่ในเบอร์แล้วมี80ด้วยร่วมด้วยมี68ร่วมด้วย ชัดเจนต้องระวังเรื่องของหัวใจที่สูบฉีดเลือดอย่างผิดปกติอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะก็ประกอบร่างกันนะฮะก็จะเน้นมันจะมีหลายโรคที่ก่อให้เกิด เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหัวใจกับระบบไหลเวียนโลหิตนะครับอย่าง0880เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องความดันโลหิต เป็นหลักเลยเหมือนคนที่มีอย่างล่าสุดเมื่อกี้แต่งหน้าอยู่พี่คนที่เขามาแต่งหน้าให้เนี่ยก็มี ตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตพอดีพี่เขาก็เป็นเรื่องของโลหิตจางอยู่นะครับเขาก็มี6886อยู่ในเบอร์ ก็บอกเขาพี่ต้องระวังโรคเกี่ยวกับเรื่องของแล้วก็มี252อยู่ในเบอร์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในเรื่องของหัวใจกับระบบ ไหลเวียนโลหิตเขาก็บอกชายเขาเป็นทาลัสซีเมียอยู่เนี่ยต้องระวังนะครับแล้วก็ถ้ามี88แล้ว88ลงท้ายอย่างเงี้ยก็มีโอกาสติดเป็นพิษสุราเรื้อรังคือชอบดื่ม นะฮะโดยเฉพาะ88ลงท้ายเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับก็จะติดเหล้า นะฮะ ต่อมานะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์หรือการมีบุตรยาก เน้นเลยนะครับ0660เนี่ยใครผู้หญิงคนไหนที่มีอยู่ต้องระวังเนื้องอกหรือซีสต์ที่มดลูกรังไข่เต้านม เน้นเลยนะครับ ส่วนการมีบุตรยากก็พวก6776หรือ77อย่างเงี้ยครับก็จะมีบุตรยากนะฮะ2002ก็โอกาสมดลูกรังไข่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขกลุ่มนี้ต้องระวังเรื่องของการมีบุตรยากไม่พอและต้องระวังเรื่องของเนื้องอกในมดลูกรังไข่ปีกมดลูกแล้วก็เต้านมนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องระวังอวัยวะสืบพันธุ์นะครับ หรือ เกี่ยวกับเรื่องของนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นผู้ชายคนไหนที่มี6006นะฮะอยู่ในเบอร์มือถือเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการฉี่กระปิดกระปอยบางคนเพิ่งอายุ20ไปปลายเองเป็นละ นะครับฉี่ไม่สุดนะครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือท่อปัสสาวะอักเสบหรือแบบ การฉี่แบบไม่สมบูรณ์โอกาสติดเชื้อในระบบ ขับถ่ายของเสียคือระบบของไตเนี่ยครับก็มีปัญหานะฮะก็ต้องระวังนะครับ ต่อมาโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับ ทางเดินอาหารเนี่ยก็จะเน้นเรื่อง8558กับ0440แต่0440ก็มีระบบเรื่องของทางเดินหายใจร่วมด้วยนะครับแต่8558เนี่ยจะเป็นเรื่องของอาหารไม่ย่อยหรือลมในท้องเยอะนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธาตุลมในท้อง นะครับเพราะฉะนั้นใครมีก็ต้องระวังแล้วคนที่มี8558เนี่ยมักจะมีความเครียดสูงที่มีผลต่อกระเพาะโดยตรงนะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะฮะก็ถ้ามีก็เปลี่ยนซะนะครับ สังเกตไหมครับว่าถ้าเป็นพูดถึงมะเร็งปุ๊บทุกอันจะมีศูนย์หมดเลยนะครับ ศูนย์หมดนะฮะถ้า0110 0220 0330ตั้งแต่เลขศูนย์เจอกับทุกเลขเลยฮะมีโอกาสเป็นมะเร็งหมดแต่เน้นๆก็คือถ้าเป็น0660เนี่ยส่วนมากจะเป็นมะเร็งที่ระบบสืบพันธุ์เพศ เช่นมดลูกรังไข่เต้านมปีกมดลูก นะครับ ต่อมลูกหมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่า0880เนี่ยจะส่วนมากจะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับระบบเลือด นะครับ ถ้า0770จะเป็นโอกาสเป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับกระดูกกับไขกระดูกนะครับหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างเงี้ย จะมีโอกาสเป็น นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงดีกว่าครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่อาชีพพวกหมอดูหรือว่าไม่ใช่อาชีพพวกนักสืบหรือตำรวจที่เป็นสืบสวนสอบสวนก็ไม่ต้องมีเลขศูนย์ตัดมันออกเพราะว่าการที่มีเลขศูนย์จะมีโอกาสก่อโรคนะครับหรือแม้กระทั่งถ้ามี0440เนี่ย ยุคปัจจุบันเนี่ยก็คุณก็จะมีโอกาสติดโรคโควิดมากกว่าปกติด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่ตัวเลขที่ดวงดาวที่ดึงดูดโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจ เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยครับก็ติดทางระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นคนที่มี0440อย่างเงี้ยต้องระวังเรื่องการติดโควิดมากกว่าปกติด้วยซึ่ง มีคนรู้จักที่เขากลับมาจากต่างประเทศแล้วติดโควิด นะครับก็มี0440อยู่ในเบอร์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดนะครับก็จะมีเลขรุนแรงเช่นพวก13กับ3767เนี่ย เป็นหลักนะครับสังเกตไหมครับว่าถ้าเลข3ตัวก็จะมี137 173ก็มี37กับ67แล้วก็มี13เข้าไปประกอบ มันต้องระวังการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุ รวมถึงทะเบียนรถด้วยนะครับว่าทะเบียนรถที่มี3717อยู่ในเบอร์อยู่ในทะเบียนรถก็มีโอกาสเฉี่ยวชนสูง นะครับมีโอกาสรถพลิกคว่ำแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้นั่นนะครับไปดูจากประวัติในเรื่องของทะเบียนอุบัติเหตุของกรมทางหลวงนะครับพอดีรู้จักกับท่านผู้ใหญ่ที่เขาดูแลกรมทางหลวงอยู่ก็ไปขอดูทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับปรากฏว่าก็จะ โอ้โห80%ขึ้นนะครับจะเป็น3767เยอะมาก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มี ตัวเลข3767อยู่ในทะเบียนรถก็ต้องให้ขับขี่ปลอดภัยก็อาราธนาบารมีพระอย่างหลวงปู่ทวดไปอยู่ในรถซะก็จะปลอดภัยเพราะว่าท่านคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุได้ดีนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แก้ไขแบบนี้เอาหรือคนที่มีทะเบียนรถที่เป็น3767แล้วประกอบกับมีมือถือที่เป็น3767ด้วยเนี่ย ก็ต้องระวังเวลาขึ้นขับรถปุ๊บก็ทำไมครับก็ขอให้ตั้งใจก่อนที่จะขับก็อาราธนาบารมีพระซะหน่อย นะครับตั้งนะโมสามจบอะไรก็ว่าไปก่อนที่จะขับออกไปเพื่อเป็นการเจริญสติให้เรามีสติมากในการขับขี่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บางทีเรา ไม่ประมาทแต่อีกคนอื่นในร่วมใช้รถใช้ถนนกับเราเนี่ยก็ประมาทมาโดนเราก็เป็นโอกาสเป็นไปได้งั้นให้ระวังหน่อยถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนซะนะครับ นะฮะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวกับเงินรั่วเก็บเงินไม่อยู่นะครับโอ้โหมีเยอะมาก02 06 08อย่างเงี้ยครับ กูอยู่ในกลุ่มพวกนี้แต่ในเลขกลุ่มพวกนี้ครับที่สไลด์ที่คุณครูทำมาเนี่ยเน้นเลยนะครับที่เก็บเงินไม่อยู่มากๆเลย2772นะครับ7667อันนี้เน้นเลยเพราะว่า2กับ7เป็นเลขหนี้สิน นะครับในทางโหราศาสตร์2กับ7เป็นศัตรูกันในเรื่องของหนี้สินเพราะฉะนั้นใครมี2772อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก็มีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินคือเก็บเงินไม่อยู่เงินรั่วหมดนะครับแล้วบางทีเนี่ยคนที่มี2772ไม่ได้ก่อหนี้เองนะ คนอื่นก่อหนี้มาให้ก็มี อันนั้นเนี่ยครับนี่กลุ่มตัวเลขพวกนี้ก็จะทำให้เราเก็บเงินไม่อยู่นะครับมันถ้ามีก็เอามันออกซะนะครับมันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มตัวเลข1661ไปก็จะเก็บเงินอยู่มากขึ้นที่ครูสอนไปแล้วในครั้งก่อนๆนะฮะ ต่อมาถ้าเกิดว่า รักซ้อนรักร้าวรักไม่สมหวังนะครับเป็นเลขชู้หรือมีกิ๊กนะครับก็กลุ่มตัวเลข0220 0660 1221 1331นะฮะส่วนพวกแต่งงานยากก็จะเป็นพวก6776จะแต่งงานยากนะครับมีโอกาสแต่งงานยากหรือมีโอกาสขึ้นคานสูง ส่วน1221จะเป็นโอกาสที่รักไม่ราบรื่นก็จะทะเลาะเบาะแว้งกับ คู่ครองบ่อยๆนะครับคนที่มี1221อยู่ในเบอร์ก็จะทะเลาะกับคู่ครองนะฮะแต่ถ้าใครมี1331อยู่ในเบอร์อันนี้แหละ คู่ครองตัวเองมีโอกาสมีชู้หรือคบซ้อนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงนะครับแล้วมีโอกาสใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น1กับ3ก็ต้องระวังนะครับส่วน7667จะเป็นโอกาสขึ้นคาน เพราะฉะนั้นคนที่67ผู้หญิงคนไหนที่มี6776อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก็มีโอกาสที่จะอยู่บนคานฮะสูงคือแต่งงานยาก เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแต่งงานเร็วๆก็ เอามันออกซะ เพราะว่าเคยบอกในครั้งก่อนๆว่า 6776 เป็นคู่ศัตรูร้ายแรงนะครับเหมือนกับที่เขาบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกคือ6คือดาวศุกร์7คือดาวเสาร์มัน6กับ7เจอกัน เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกฮะมันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จยาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีก็ทำไมครับเอามันออกซะนะฮะก็หาตัวเลขดีๆมาเสริมชีวิตเราดีกว่านะครับ ต่อมาพวกที่โดนนินทาว่าร้ายทำคุณคนไม่ขึ้นถูกทรยศหักหลังนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีกลุ่มตัวเลขที่เป็น11กับ18เป็นหลัก นะฮะ11กับ18เป็นหลักอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะฮะกลุ่มตัวเลขใจร้อนนะครับก็จะมีตัวเลข1กับเลข8เป็นหลักเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ลองดูเอาว่าถ้ามีตัวเลขกลุ่มพวกนี้อยู่เราก็ควรเอาออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็ในสัปดาห์นี้ก็ จะพูดถึงเรื่องพวกนี้นะครับก็ขอให้คนผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรายการอยู่ก็นำความรู้นะครับประมวลความรู้นะครับแล้วค่อยๆศึกษามีคำถามอะไรก็ไปถามใน Line at Super Number ของครูได้นะครับแล้วก็พยายามถามหรือเข้าไปในเพจ Super Number ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า Super Number 915 แล้วเข้าไปถามในเพจก็ได้ในเพจของครูก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มตัวเลขต่างๆนะครับก็ทำเป็นรูปภาพให้ดูง่ายๆแล้วก็ศึกษาได้ง่ายนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าตั้งใจเรียนดีๆนะครับก็จะทำให้เราเอาไปประกอบอาชีพได้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพบกันในครั้งหน้านะครับ